สวัสดีนะครับ สวัสดีกับยำร้านแปดแซบลืมผัวเพชรบุรีนะครับ ตอนนี้เปิดร้านแล้วนะครับ แต่ว่ายังจัดร้านไม่ทันมีลูกค้ามาก่อน สวัสดีนะครับ ออยวันนี้ทำอะไร
วันนี้ทำยำยกร้านให้ลูกค้าครับ ลูกค้าเดินบรรยากาศในร้านลูกค้าเต็มเลย ลูกค้าสั่งยำยกร้านสามชุดนะครับ
ดูแซลมอนนะ ยกร้านนี่จานเท่าไหร่
จานละห้าร้อยครับ ห้าร้อยคือจะได้ทั้งร้านเลย สิบสอง สิบสาม สิบสี่ชนิดแล้วแต่ อย่างวันนี้น่าจะประมาณ สิบสอง สิบสาม ชนิดนะครับ เพราะว่าขาดไข่ปลาริวกิว
แมงดาทั้งตัวเลยเหรอ
ใช่ให้ทั้งตัวเลยนะครับ
น่ากินมากเลยนะ
จานนี้ก็ห้าร้อยบาทนะครับ เหมาะสำหรับ ลูกค้าสามท่านขึ้นไปนะครับ สองท่านกลัวว่าจะทานไม่หมดนะครับ
นี่เรากำลังจะปรุงยำยกร้านกันนะครับ เราต้องทำน้ำยำเป็นสองเท่านะ เบิ้ลไป
ใช่เบิ้ลไปนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยวัตถุดิบมันเยอะนะ ถ้าเกิดว่าเราทำแค่ เออช็อตเดียวอ่ะ มันจะ ไม่ทั่วถึงกันนะครับ ความอร่อยความนัวมันจะไม่ทั่วถึงกัน แต่ถ้าน้ำยำสองเท่าอ่ะน้ำยำมันจะฉ่ำนะครับ มันจะถึงเครื่อง แล้วก็จะกินได้ถึง ชิ้นสุดท้ายเลยของจานนะครับ แล้วการตีน้ำยำเราต้องตีให้แบบตีด้วยใจนิ่งๆนะครับ ตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้ากันนะครับ ไม่งั้นรสชาติมันจะไม่กลมกล่อมนะครับ
ยำยกร้านของร้านเราก็มีทั้งหมด สิบสอง ชนิดนะครับ แต่ถ้ามันมีมากกว่า สิบสอง เราก็ใส่ให้หมดเลย
ใช่
แต่ถ้ามันไม่ครบ สิบสอง เราก็ค่อยเบิ้ลเอาจะเอาอะไร
ใช่ครับ
เราไม่ ไม่ต้องบวกตังค์เพิ่ม
ถ้าลูกค้ากินยกร้านนี่คือจะได้ทุกอย่างเลย แล้วก็จะมาแต่งจานนะครับ ใส่หอมลงไป
ออย ออย เอาฝาแมงดาออก
เอาออกไม่ได้ดิ
อันนี้นะครับ
ให้เรายกร้านจานแรกนะครับ
นี่นะ ไป อันนี้จะเป็นยกร้านจานที่สองนะครับ อาจารย์นี้ใส่ปลาร้าใช่ป่ะ ลุงเอามาตั้งไว้เลยลูกนึง เดี๋ยวตอนเย็นเอาถุงไปคืน
สูตรปลาร้านี่สีมันจะดำกว่านะครับมันจะเข้มกว่า ลืมที่แซลมอนเหรอ
อันนี้คือยกร้านจานที่สองนะครับ เป็นสูตรปลาร้า อืม
แล้วหนูเรียงหนูต้องแบ่งที่ไว้ให้แซลมอนกับ
จานนี้เท่าไหร่นะ
ห้าร้อยเหมือนกัน
อืม
อันนี้เป็นยกร้าน คุ้มนะครับ มันจะแบบว่าราคาถูกกว่าลูกค้าสั่งยำเป็นชุดๆอ่ะ
ถ้าเป็นชุดๆก็แล้วแต่เนาะแบบว่าคนสะดวกกินแบบไหนแบบไหน
ใช่ราคายำร้านเราเริ่มต้นตั้งแต่ราคาแปดสิบบาทนะครับ แปดสิบ ร้อยห้า สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย สามร้อยห้าสิบ แล้วแต่ลูกค้านะครับ
แล้วก็ on top ด้วยถั่วกับประกอบ อันนี้จะเป็นจานที่สามนะ ยกร้านนะ
อะไรนะ ร้านเราก็ตั้งอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟเพชรบุรีนะครับ ตรงอาคารใหม่นะครับ ก็ถ้ามาไม่ถูกก็กดเข้าเบอร์หน้าเพจโทรสอบถามเส้นทางได้นะครับ ร้านเราหยุดทุกวันศุกร์นะครับ
เปลี่ยนวันหยุดใหม่นะ ตอนแรกหยุดวันอาทิตย์ ตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่แล้วไปเป็นวันศุกร์แทน
ใช่
เพราะว่าลูกค้า ลูกค้ากรุงเทพมาแล้ว มาแล้วแบบว่าไม่ได้ทานไง
มาแล้ว วันหยุดไงมันคือมาแล้วทานมันไม่ได้ทาน
แล้ววันหยุดของเขาไงแล้วเรา
ตรงวันหยุดของเราพอดี
ตรงกับของเราพอดีเราก็เลยเปลี่ยนวันหยุดมาเป็นหยุดวันศุกร์แทน วันศุกร์ตลาดนัดเยอะ
ใช่ครับ
เราก็เลยหยุด หยุดไปเดินตลาดนัดบ้าง จะดูฉ่ำๆมากเลยนะ อืม เหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเลย น้ำเยอะมาก <laughs>
จริงโรยเลยลูกไปแล้วนะครับ ตามที่สามของวันนี้นะครับ เราพบกันใหม่วันข้างหน้านะครับ สวัสดีครับ